สวัสดีค่ะ เจอกับปางแล้วนะคะ วันนี้ปางจะมาไขข้อข้องใจที่ทุกคนถามกันมาเยอะมากว่าสูง 170 เซนติเมตรเนี่ยนั่งมาสด้า2ได้ไหมติดเข่าหรือเปล่า ขาติดหรือเปล่านู่นนี่นั่น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเบาะข้างหลังเนี่ยนั่งสบายไหมสำหรับคนตัวสูงๆอย่างเรา วันนี้ปางสูงประมาณ 170 เนาะ เพราะวันนี้ใส่รองเท้าผ้าใบมาให้ดูสูงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งประมาณ 170 เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะนั่งได้หรือเปล่า มาเลย รถที่เราจะมาลองนั่งวันนี้จะเป็นรถ Mazda 2 5 ประตูรุ่น S Letter นะคะ ตอนนี้เราอยู่ในตัวรถของ Mazda 2 แล้วนะคะ ดูได้เลยว่าขา และนี่ก็เป็นช่วงขานะคะ คือยืดได้สบายมาก เข่าไม่ติด เนี่ยค่ะ สบายมาก สามารถถอยปรับเพิ่มอีกถ้าใครขายาวกว่านี้นะคะ มาดูในส่วนหัวข้างบนนะคะ ที่ลูกค้าหลายคนกังวลว่าหัวจะติดไหมนะคะ อันนี้สูงประมาณ 170 เนาะ เหลือที่ว่างประมาณเท่านี้นะคะ ดูประมาณเท่านี้ คืบหนึ่ง
แต่จริงๆเราสามารถปรับลงได้อีกนะคะ
หมดกังวลข้อนี้นะคะ ว่าหัวเราจะติดหรือเปล่า ตอนนี้เราจะมาลองนั่งในส่วนของเบาะหลังกันนะคะ ว่าเข่าปางจะนั่งได้
หรือเปล่าเขาจะติดขาติดหรือเปล่านะคะ
จะติดไหมนะ นี่ค่ะ อันนี้นั่งแบบสบายๆ พื้นที่เข่าเหลือ อ่ะซูมค่ะ กล้องซูมมาค่ะ กล้องขยับมาค่ะ เห็นไหมคะ พื้นที่เข่าเหลือ นั่งแบบสบายๆได้เลยนะคะ แบบอย่างนี้เลย ไม่อึดอัดนะคะ เท่าที่นั่งดูแล้วก็เบาะข้างหน้าก็สามารถปรับถอยหลังมาได้อีก
นี่ก็เป็นพื้นที่ข้างหลังนะคะ
แล้ววันนี้ปางก็มาไขข้อสงสัยให้คนได้เรียบร้อยนะคะ จากที่ดูเมื่อกี้นะคะ ว่าในการนั่งเนี่ยเหลือพื้นที่เยอะมากสำหรับใครที่ยังไม่ชัวร์ว่าสูงเท่าไหร่จะนั่งได้ไหม มาเลยค่ะ มาลองนั่งของจริงได้ที่โชว์รูมมาสด้าลำปางนะคะ เรามีที่ปรึกษาการขายที่น่ารักคอยบริการลูกค้าอยู่ตลอดค่ะสำหรับคลิปหน้าปางจะพาทุกคนไปไขข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติม ฝากกดติดตามเพจมาสด้าลำปางไว้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ